ครับสวัสดีครับผมกับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม สวัสดีวันที่วันจันทร์ที่สามสิบนะครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางจีนเช้านะครับผมจีนเช้าสถิติอาทิตย์ที่แล้วสวยงามตามท้องเรื่องนะครับถ้าใครติดตามนะครับ รอบสุดท้ายเด้งบนล่างนะครับจีนอาทิตย์ที่แล้วน่าจะต่ำน่าจะเจาะ มาสิบรอบน่าจะต่ำน่าจะเจาะประมาณสัก หกเจ็ด รอบหกรอบอย่างต่ำหกรอบน่าจะประมาณหกรอบนะครับรวมๆแล้วนะครับประมาณหกรอบ โอเคครับมาฟังวิเคราะห์จีนเช้านะครับจีนเช้าเปิด จีนเช้าเปิด ศูนย์ หก แปด แปด ศูนย์ครับ ถ้าใครดูเลขกลุ่มนะครับเลขกลุ่มมันจะเลขกลุ่มเลขคู่นะครับมันจะมี ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับเปิดมีศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก แปดเหลือ สอง สี่ครับเหลือสอง สี่โดยประมาณถ้าใครชอบเล่นเลขเลขกลุ่มเลขคู่มันก็เดินนะครับไม่ใช่ไม่เดินมันก็เดินสวยนะครับท่านก็จับสอง สี่ไปเล่นก็ได้ครับเด่นเช้าผมนะครับเด่นจีนเช้า จีนเช้าผมได้ชุดนี้นะครับผมจีนเช้า เด่นสี่ หกครับผม เด่นสี่ หกฟันสี่นะครับเด่นสี่ หกฟันสี่เจาะศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่นะครับแต่สถิติจีนเช้า บางครั้งเบิ้ลนะครับผม รบกวนวันนี้ติดเบิ้ลด้วยนะครับติดเบิ้ล ติดเบิ้ลทุกหางก็ได้ครับแล้วแต่ครับถ้าทุนถ้าท่านจิ้มเจาะผมเบิ้ลทุกหางก็ทุนแค่สี่สิบบาท นะครับถ้าเล่นตัวละบาทนะครับทุนแค่สี่สิบบาทอย่างน้อยถ้ามาอย่างน้อยท่านก็ได้กำไรห้าสิบบาท นะครับกันเหนียวไว้แต่เน้นเน้นเบิ้ลตัวนี้ครับ สี่ สี่ หก หก แปด แปดนะครับก็คือถ้า ตัวอื่นตัวละบาทก็ไอสี่ สี่ หก แปด แปดก็สักสองบาท ก็จะทุนไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ ก็เล่นรอบแรกของแต่ละหุ้นที่เคยบอกไว้นะครับต้อง กรุณาดูทางเบาๆก่อนนะครับอย่าไปอัดตั้งแต่รอบแรกครับ เล่นอย่างเล่นเล่นหารครึ่งก็ได้ครับอย่างเล่นสิบบาทก็เหลือสักห้าบาทห้าบาทก็เหลือสักสองบาทสามบาทประมาณนั้นครับเราต้องดูแนวทางเลขก่อนนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีไปอัดเลยมันจะ เดี๋ยวจะไม่มีทุนต่อไปดิมันจะไม่มีทุนต่อไป หุ้นแรกถ้าใครฟังคลิปผมตั้งแต่แรกจะรู้นะครับว่าผมจะให้ ดูทางไปก่อนนะครับเบาๆนะครับไม่ใช่ไม่ให้จิ้มนะก็คือให้จิ้มแต่จิ้มเบาๆบางคนเฮ้ยให้ดูทางพอเลขมา เฮ้ยบอกให้ดูทางแล้วก็ไม่จิ้มเลยประมาณนั้นเดี๋ยวโทษผมอีกแล้วก็หลักร้อยหลักร้อยมัดหกนะครับมัดหกแตกสามตัวนะครับกรุณาเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับผมหวยของผมไม่มีบนไม่มีล่างนะครับมีทั้งบนทั้งล่างทั้งตรงและตัวตัวกลับด้วยนะครับขอให้ด้วยจีนเช้าครับคลิปต่อไปจะเป็นห่างห่างเสงเช้านะครับจีนเช้าขอให้เดินต่อเนื่องนะครับผม เมื่อวันศุกร์ที่แล้วจีนเช้าศูนย์แตกแตกสามตัวนะครับศูนย์ แปด แปด เจาะแปด แปดเจาะแปด เก้าเด้งบนล่าง ขอให้สถิติจีนเดินต่อนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับรอบแรกเบาๆก่อนนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับผมรบกวนกดแชร์ให้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังต้องการยอด sub ด้วยนะครับยอด sub ยังขึ้นไม่เยอะนะครับผมก่อนปีใหม่ผมอยากได้สัก สองพัน ครับตอนนี้อยู่ประมาณพัน พันสาม อีกเจ็ดร้อยคนครับก่อนปีใหม่อีกสี่อาทิตย์น่าจะได้นะครับโอเคครับขอให้รวยจีนเช้าครับเดี๋ยวต่อไปจะมาฟังการวิเคราะห์ฮั่งเส็งเช้านะครับผมโอเคครับขอให้รวยจีนเช้าครับผม